สวัสดีสมาชิกชาว Asset White Club ทุกท่านค่ะ กลับมาพบกับ Vice ไปกัน สาม นาทีต่อจากนี้กับสิทธิประโยชน์พิเศษเพื่อลูกบ้าน Asset White เท่านั้นค่ะ แล้ววันนี้เชื่อเลยนะคะว่าหลาย ๆ ท่านเนี่ยอาจจะเผชิญกับปัญหาปวดเมื่อยกล้ามเนื้อ เนื่องจากการทำงานอย่างเหน็ดเหนื่อย หรือพบเจอกับอาการบาดเจ็บกล้ามเนื้อจากกิจกรรมต่าง ๆ ในชีวิตประจำวันค่ะ และวันนี้ไวส์ไปกันก็พาทุกคนมาที่ Stretch Me Clinic สาขากินซ่าทองหล่อ ซึ่งตั้งอยู่ใกล้กับ บี ที เอส ทองหล่อ ที่นี่จะทำให้คุณบรรเทาอาการความเจ็บปวดกล้ามเนื้อ และฟื้นฟูร่างกายได้ดีทีเดียวเลยแหละค่ะ ที่ Stretch Me Clinic นะคะ เขาเชี่ยวชาญในการยืดกล้ามเนื้อและฟื้นฟูร่างกาย อย่างแรกเลยคุณจะพบกับบรรยากาศผ่อนคลายภายในร้าน ฟินตั้งแต่ก้าวแรก พร้อมทีมผู้เชี่ยวชาญนักกายภาพบำบัด ที่คอยให้คำปรึกษาอาการเจ็บปวดตรงจุดต่างๆ อย่างใส่ใจ ไม่ว่าจะเป็นการยืดกล้ามเนื้อ การบำบัดด้วยการเคลื่อนไหว การนวดเพื่อฟื้นฟูร่างกาย และการบำบัดด้วยอุปกรณ์พิเศษค่ะ ซึ่งบริการต่างๆเหล่านี้นะคะ ถูกออกแบบมาเฉพาะบุคคล ดังนั้นอาการปวดเมื่อยหรือเจ็บปวดของท่าน จะได้รับการแก้ไขปัญหาที่ตรงจุดแน่นอนค่ะ และบริการดีๆแบบนี้ Asset White Club และ Stretch Me Clinic ไม่รอช้าที่จะมอบส่วนลดพิเศษให้กับลูกบ้านทุกๆท่านค่ะ โดยรับส่วนลด ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์ และส่วนลด สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ทุกวันเสาร์และวันอาทิตย์ ตั้งแต่วันนี้ถึง สามสิบเอ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด การใช้สิทธิ์ส่วนลด ลูกบ้านสามารถรับโค้ดส่วนลดได้ที่ Line at Asset White Club ได้เลยค่ะ ง่ายๆแค่นี้คุณก็สามารถรับสิทธิพิเศษจาก Stretch Me Clinic ได้เลยค่ะ มาดูแลสุขภาพและฟื้นฟูร่างกาย Stretch Me Clinic ที่กินซ่าทองหล่อ กับสิทธิพิเศษเฉพาะลูกบ้าน Asset White Club และสำหรับท่านใดนะคะที่อยากมานวดผ่อนคลายด้วยที่สาขากินซ่าทองหล่อนะคะ เขามี Let's Relax ที่ติดกับ Stretch Me Clinic เลย สามารถใช้บริการและลูกบ้านของเราก็ได้รับสิทธิ์ส่วนลดเหมือนกันค่ะ สามารถสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่เว็บไซต์ Facebook และ Line at Asset White Club ครั้งหน้าเราจะมีสิทธิพิเศษอะไรมาฝากกันอีก ฝากติดตามชมไว้ไปกันด้วยนะคะ แล้วพบกันค่ะ บ๊ายบาย